ผมเครียดมากครับแต่ไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไรตื่นมาแล้วเครียดมากครับนอนต่อจ้า เพราะมึงตื่นมาแล้วเครียดนอนต่อนะจะได้ไม่เครียด บูชากระโถนแล้วได้อะไรครับ ก็ได้บูชาไง แล้วมึงไปบูชาทำหาอะไรกระโถน มึงนี่ปัญญาอ่อนนะบูชากระโถนนี่นะ นี่มึงเรียนหนังสือมาปะเนี่ย ฮะจบโรงเรียนตะกรวดแบกแหนมาเหรอ ถึงได้ตั้งคำถามว่าบูชากระโถนได้อะไรคำถามคือมึงบูชากระโถนเนี่ยนะ สมองบูชากระโถนกูเกิดมากูไม่เคยเจอคนบูชากระโถน โอ้ยตายมหัศจรรย์ โอ้ยตายแล้ว บูชากระโถนว่ะ ไม่ใช่บัวพ้นน้ำนะตะกรวดก็ยังไม่พ้นน้ำด้วย ตะกรวดยังไม่พ้นจากแหน ตะกรวดสี่เหล่า เหล่าไหนบ้างก็ไม่รู้ทับบกทัพเรือเปล่า แต่มึงนี่น่าจะทับหน้าทับหลังทับซ้ายทับขวานะกิ้งเกือกอยู่นะอยู่กับแหนนะไม่ยอมโผล่เข้ามาสักที เขาหมายถึงบูชาอาจารย์มันจะบูชากูเรื่องอะไรก็กูพูดด่าไปมาแมบ ว่าใครก็สั่งก็สอนให้มึงมาบูชากูกูเคยสอนให้มาบูชากูเหรอ กูก็เพิ่งจะ มึงก็ยังโง่มาถามมาออกหน้ารับแทนมันอีกโอ้โหกูเลยเชื่อมึงเลย มึงใช้หูใช้หำฟังเนี่ยฮะ คนตื่นทำหรือคนตื่นแล้วด่าครับกูก็ทำได้หมดอะตื่นทำก็ได้ตื่นแล้วด่าก็ได้ได้หมดอะกูตื่นแล้วด่าก็ไม่ได้หมายความว่ากูจะไม่ตื่นทำนี่ กูขี้อยู่กูก็ตื่นได้ทำไมล่ะกูเยี่ยวอยู่กูก็ตื่นได้กูด่ามึงอยู่กูก็ตื่นได้ ก็กูตื่นแล้วทำไมกูจะด่าไม่ได้ล่ะ